ปืนใหญ่อาร์เซนอลเปิดบ้านเอาชนะลิเวอร์พูลเก็บสามคะแนนสำคัญขึ้นรองจ่าฝูงไล่จี้หงแดงเหลือแค่สองแต้ม การแข่งขันฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษประจำวันอาทิตย์ที่ สี่ กุมภาพันธ์ หกสิบเจ็ด คู่ที่น่าสนใจปืนใหญ่อาร์เซนอลอันดับสามของตารางเปิดสนามเอมิเรตสเตเดียมรับการมาเยือนของหงแดงลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูง เปิดฉากครึ่งแรกมาถึงนาทีที่ สิบสี่ อาร์เซนอลได้ประตูขึ้นนำหนึ่งต่อศูนย์จากจังหวะที่ปืนใหญ่ยิงไปติดเซฟอลิสสันเบเกอร์แต่บอลมาเข้าทางบูกาโยซากายิงเข้าไปตุงตาข่าย จากนั้นช่วงทดเจ็บนาทีที่ สี่สิบห้า บวกสาม ลิเวอร์พูลตามตีเสมอเป็น หนึ่งต่อหนึ่ง จากการทำเข้าประตูตัวเองของกาเบรียลมากันเยตกองหลังอาร์เซนอลก่อนจะจบครึ่งแรกไปด้วยสกอร์นี้ กลับมาเล่นต่อครึ่งหลังถึงนาทีที่ หกสิบเจ็ด อาร์เซนอลขึ้นนำอีกครั้ง สองต่อหนึ่ง จากจังหวะที่อลิสันเบเกอร์ผู้รักษาประตูลิเวอร์พูลกับเฟอร์จินฟานไดกองหลังหงแดงกักกันเองสุดท้ายบอลมาเข้าทางกาเบรียลมาติเนลลียิงเข้าไปง่ายๆ นาทีที่ แปดสิบแปด ลิเวอร์พูลเหลือ สิบ คนอิบราฮิมาโกนาเตโดนใบเหลืองที่สองกลายเป็นใบแดงถูกก็ไล่ออกจากสนามไป และในช่วงทดเจ็บนาทีที่ เก้าสิบบวกสอง อาร์เซนอลนำห่าง สามต่อหนึ่ง เลอันโดซอซายิงลอดขาอลิสันเบเกอร์เข้าไป ช่วงเวลาที่เหลือทั้งสองทีมทำอะไรกันเพิ่มไม่ได้จบเกมอาร์เซนอลเอาชนะลิเวอร์พูล สามต่อหนึ่ง เก็บเพิ่มเป็น สี่สิบเก้า คะแนนขึ้นมาอยู่อันดับสองของตาราง ตามหลังลิเวอร์พูลทีมจ่าฝูงแค่สองแต้ม